ริมทะเลอยู่ไม่ไกลชายฝั่ง ชายทะเลเคยมีปะการัง แต่ต้องพังพ่ายไปเพราะใจคนในทะเลมีกุ้งหอยปลาปู ปะการังเป็นที่อยู่ที่กิน ทะเลสุขคนสุขทุกแดนดิน ทะเลสิ้นคนเศร้าจนเมาดาย ทะเลก็มีชีวิต ทะเลก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปดำดูปะการัง ทะเลพันความเศร้ามาเยือน คอยย้ำเตือนว่าทะเลจะวิกฤต ใต้ทะเลต้องล้มตายหลายชีวิต เพราะคนผิดโทงทำลายหน้าชายฝั่ง ทำทะเลให้คงเป็นทะเล เติมทะเลด้วยแนวรั้วปะการัง โลกทะเลจะได้ดูไม่น่าชัง โลกมนุษย์ก็จะยังคงน่าอยู่ ทะเลก็มีชีวิต ทะเลก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปดำดูปะการัง
เฮ้ยแก น้ำแบบว่าใสอ่ะแก น้ำแบบโคตรใสอ่ะเดินแบบว่าในทะเลแบบเห็นผักฝรั่งชัดเจนแก
ทะเลก็มีชีวิต ทะเลก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปดำดูปะ การัง กระเทยก็มีชีวิต กระเทยก็มีหัวใจ ไปในภาษากัน ไว้นั่งดูไข่บัวบาน
นั่งดูไข่บัวบานจะได้ เพราะว่าไปนั่งดูบัวลอยไข่หวาน เออ อันนี้บัวลอยไข่หวานนะ กระเทยเป๋นสิ่งมีชีวิตตี้มีครัวในอยู่ข้างนอก ออกมาสองแกนตังข้างนี่มันเป๋นฮังไข่ ถ้ายาวบอกดอกตังกลางนั้นไซร้มันเป๋นบักแกว
แม่ ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นบักแกวเป็นตับแล้วนะ
เออ เดี๋ยวนี้เป๋นตับแล้ว เพราะว่าวันนั้นน่ะ ขับรถไง พอขับรถ
ตับอยู่ข้างนอกเลย เดี๋ยว
ตับอยู่ข้างนอก ตับอยู่ข้างนอก วันนั้นบอกก่ำลังฮู้ว่าตั๋วเก่ามีตับอยู่ข้างนอก หันเปิ้นเขียนป้ายรณรงค์อะ ดื่มเหล้าเยอะทำให้ตับแข็ง อ้าว กิ๋นเหล้าทุกวัน ก็เลยมือสวามก็ได้แข็ง สวามไปสวามมา เออ ตับกูอยู่นี่ลูกนะ
ตื่นเช้าเลยนะ
โอ้ มันจะแข็งธรรมดาสักตี 4 ตี 5 นี่จะแข็งเนาะ แข็งเอากำก่อนนอน เออ ถ้าผัวกูจี๊หน่อยแข็งเนาะ พูดถึงตับนะ พูดถึงตับ เพราะว่าเขากิ๋นเหล้าทุกวันไง
ผัวหรือว่าเมีย
และเพียงแค่ดู เธอทำให้รู้ว่าเธอนั้นโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมาไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแกล้งบอก ทำเป็นอ้อมค้อม ทำเป็นว่าดูเฉยเมย จนเธอมาขอเบอร์โทร ก็ถามตัวเออ อยากบอกจังเลยถึงใจไม่รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ บัวเอากลับไป ใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฟ้ากไว้กับฉันนะ หัวใจของเธอ แลกเบอร์โทร โอ้ย เยี่ยม ใจคงขาดอยู่ หากเธอโดนคิวแล้วมีมือดีโทรไป รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไหร่ เอาใจแลกใจอย่าตีไว้ก่อนละดี โย่ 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 เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสาย แบบว่าให้รอ เหมือนจะเป็นผีบ้า กูนอนคนเดียวเลยนะ เสียงใจบอกว่า เอ้ย เอ้ย ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ได้แล้ว ได้แล้ว ใบลอยหื้อมา เธอแล้วเมื่อแรกเห็นหน้า ขอบคุณนะคะ ฝากไว้กับฉันนะ หัวใจของเธอ แลกเบอร์โทร โอ้ย ขอบพระคุณมาก ขอให้ใหญ่ไวๆ ได้แล้ว แบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า โย่ โย่ ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ ตั๋วเอากลับไป ใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะ หัวใจของเธอ แลกเบอร์โทร เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสาย แบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า โย่ โย่ ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ นั่นที่กูฮ้องอย่างนี้แหละเจ้าแล้วเนี่ย ได้สตางค์ตลอด ยอมจำนนเธอแล้ว วันนี้แค่แรกเห็นหน้า หมดเลยครับ ฝากไว้กับฉันนะ หัวใจของเธอ เอ้า แลกเบอร์โทร โอ้ย อันนี้เหล้ากับเบียร์เจ้า เหล้า เหล้าอย่าง อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ยังคำ ขอยกเป็นอันนี้มันใส่สูงนะจ๊ะเนาะ โอเค ไปใส่สูง หนึ่ง สอง สาม คนเกินหัวแม่ หนึ่ง สอง สาม
คนเกิน คนเกิน คนเกินเนี่ย
คนกึ่งไง
กึ่งไง
เอาน้ำแข็งกับโซดาออก มีเหล้ากึ่งเดียวนั่นน่ะ ขอบคุณค่ะ เอาละ เพลงนี้ 200 คุ้มก้าแท็กซี่กูแล้ว ขอแหมอ่ะ เพลงแหมอ่ะ เอิ้นเลยก็ได้ ฮะ เพลงหยังก่อ โอ้ ขอบ่ผ่อหน้านักฮ้องเลย แต่งตั๋วพออย่างใบเตย อาร์สยาม ขอเพลงทรายเมืองสิงห์ จะบ้าเหรอ ขอเพลงผ่อนักร้องตวยก้า ใบเตยเลยนะ
เหรอ
เออ อะหยังก่อเพลงใหม่อะ โป๊ะโป๊ะอะ โป๊ะ นี่ก็โป๊ะ นี่ก็โป๊ะ อะหยังก็โป๊ะ โป๊ะ โป๊ะ น้อยโชว์หน่อย สักอย่างได้ เดี๋ยวไปฮ้องให้ฟังของเขา เดี๋ยวสักกำก่อนเนาะ แน่น มันแน่นขนาดเลยกะปี้ แค่แน่นอก น้องแน่นหำขนาดนั้น เดี๋ยว กะเทยเนี่ยบ่มีใผเป๋นมาโหดอก ตายแล้ว ถอดไว้เจ้า งามขนาดนี้ขอเพลงทรายเมืองสิงห์จะบ้าหรือเปล่า แน่
ฝากกอดเราเพียง คือเพียงเศษดอกไม้รวมต้น แต่ว่าเราสองคนเราไม่สนใจ ใส่บาตรรวมพาน
บ่าวเวียงชัยเต้นหน้าเวที
เราสอง เราสองคือต้องสู้กัน รักกันชอบกันไม่หยอกกัน บุญเรานั้นไม่มี
บ่าวตะแม่นยัน
ที่จะทำบุญ ก็บุญตามน้องตามมา ที่พี่ขอลา ก่อนน้องจ๋าคนดี
บ่ได้
ก่อนลาน้องจ๋า น้องจ๋าจงได้ปราณี ขอหอมสักที เพื่อคนดี
มา
ก่อนที่จะจากไป
บ่าวเมืองพาน
ที่จากน้องไป น้องเมืองพานอย่าได้กังวล ที่จะอุทิศตนโกนหัว
นุ่ง อันนี้บ่าวแม่สาย
อาหังสิโก เถิดนา ถ้าพี่พลั้งไป บุญมีพบกันชาติใหม่ อย่าได้ อย่าได้อาวรณ์ พี่บวชเป็นพระ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า ถ้าหากนกเหย้าใส่ข้าวอ้ายก็จะปันปอน ชาตินี้วันนี้ บุญพี่ไม่ถึงบังอ่อน ขอลางางอนไม่อาวรณ์ แม่รักซ้อนที่อ่อนใจ
บ่าวเมืองฝาง ต้าตอน เมืองฝาง อีนี่ฮ้องเพลงครูลำดวนมาจบ โดน อปพร ลาก อันนี้เรื่องจริง
บวชเป็นพระ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า เราใส่ข้าวไอ้ก็จะปานปอนมาหยอกกันนะน้องนะ หากนี้วันนี้ บุญพี่ไม่ถึงบางอ่อน ขอลางามอ่อนด้วยอาวรณ์ แม่รักตอนที่อ่อนใจ ตบมือแหละ
แหม แต่งตัวอย่างนี้เราใส่หมวกสิงห์ได้เว้ย
เฮาเป๋นนักแสดงอะ เฮาอยู่บนเวที เฮาเป๋นคนสร้างความสุข อะหยังตี้มันเป๋นความสุข กั๋นเฮาก็สร้างหื้อเปิ้นไป แต่บางครั้งอะ เกยมีงานนึ่งไปฮ้องเพลงอยู่งานพ่อขุน มันจะมีบูธเป๋นบริษัทรถอยู่บริษัทนึ่ง จ้างเฮาไปเป๋นบูธ สะกำปุ๊บ เฮากำลังเล่น คนมาผ่อเฮาปุ้มปุ้มปุ้ม สะกำมันจะมีหมู่นึ่งตี้ชอบเอางูจงอางมาเนี่ย เอามาเล่น งูจงอางมาปุ๊บ สะกำผู้คนไปผ่อกั๋นปุ๊บ ซื้อพระซื้อเจ้าก็ว่ากั๋นไป เอางูจงอางมาป่อย คนลุ่มไปปุ้นหมดน่ะ บ่มีใผผ่อกูเลย บัวบานบ่ฮู้จะเยียะใดอะ เปิ้นจ้างเฮามาเพื่อดึงคนเข้าบูธเปิ้นน่ะ สะกำมันนะโชว์งูจงอางกับปุ๊บ กูแก้เตียวโชว์อนาคอนด้าล่นมาผ่อ
อนาคอนด้าเลยเหรอ
แหม เห็นหน้าตากูสวยๆ กล้วยกูอาจจะใหญ่กว่ามึงก็ได้นะคะ บ่ได้ยินกับโบราณเปิ้นบอกไว้ว่า
ว่าไงอะ
ของดีอยู่ตี้ผีบ้า ถ้ามีแล้วมีก๋านถามด้วยนะ ปี้บัวบานมีแล้วบ่ได้ใจ๊นี่น้องบ่ใค่เอาเหมือนกั๋นนะ อีแวะ อีวอก มึงลองมานอนด้วยกูสักคืน มึงจะลืมผัวมึงไปทั้งชาติเลย เออ ขอบคุณนะคะ อันนี้โต๊ะไหนเอ่ย สามี นี่ไหนเฮีย ผัวน้อยกู ผัวคนใดมาเป๋นผัวคนนี้ก็ได้บ่ะ ไอ้ตั้มนี่ผัวคนตี้ 45 เนาะ ของไหนเนาะ อ๋อ ผัวหลายก้า แหม หันห้างตันๆ กำใหญ่ๆ นะ ป้อจายผ่านเข้ามาในชีวิตเป๋นพันๆ
ก็เป็นพันๆ คนเลยเหรอ
เออ ผ่านมาคนกูเสี้ยงพัน มาคนกูเสี้ยงพัน มาคนกูเสี้ยงพัน เขาถือคติตลอด ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ในกระเป๋าของกะเทยเฒ่าย่อมมีสตางค์ ตลอด เอามาหื้อขนาดนี้ กูขายต่อแลกเป๋นเงินได้ก่อ กูเล่นเปิ้นอุตส่าห์หื้อมาเป๋นน้ำจิตน้ำใจ๋ ฮู้อยู่ เฮ้ย อะหยังก่อ หื้อยกหมดเลย วันพูกสัก 10 โมงเจ๊าว่างก่อ
เอาไปทำไมอะ
ก็ส่งกูไปตรวจตับโรงพยาบาลไทยก่อนเถอะ
ก็บ่ไหว เดี๋ยวสักกำก่อนเนาะ เจ้า เดี๋ยวจะเรื่องนะจ๊ะ ขอเพลงก่อ ขอเพลงก่อ หันหน้าใค่หัวแต่เจ๊าแล้ว ไอ้ชายลายเนี่ย ขอเพลงก่อ ขอเพลงก่อ ขอหยัง ขอเพลงก่อ เอามากะจะได้มึงอะ ขอปื้อ ตั๋วอะ ชอบเล่นตลกอีเรื่อยเลย เอามากะจะได้ โอ้ ปรึกษากั๋นหื้อแล้วก่อนเนอะ แล้วก็มาขอกั๋นแล้วกั๋นเนาะ